สวัสดีนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็พามาชมดินนะครับที่อยู่ในกระสอบนะครับที่ นำมาพักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำการดูแลไม้นะครับโดยที่ทำการตัดรากเปลี่ยนดินนะครับซึ่งดินพวกนี้จะถูกลำเลียงเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถทำทีเดียวได้พร้อมๆกันนะครับดังนั้นเนี่ยก็ค่อยๆทยอยนะครับในการเปลี่ยนดินนะครับทีนี้ผมมาพูดถึงเรื่องคุณสมบัติของดินพวกนี้นิดหนึ่งนะครับดินพวกนี้จะเป็นดินที่มาจากภูเขาตีนเขานะครับซึ่งเกิดจากการชะล้างแร่ธาตุต่างๆนะครับมารวบรวมไว้ที่บริเวณชายเขาตีนเขาอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีทั้งซากพืชซากสัตว์นะครับก็อุดมสมบูรณ์มากนะครับก็มีการชะล้างนะครับลงมาอยู่ที่บริเวณนั้นนะครับแล้วก็ คนขุดนะครับขุดดินขายเนี่ยเขาจะกวาดเฉพาะหน้าดินนะครับดังนั้นเนี่ย ดินพวกนี้จึงเป็นดินที่มีประโยชน์และก็สารอาหารครบถ้วนนะครับเพื่อนๆครับ ก็สามารถที่จะนำไป เปลี่ยนนะครับแล้วก็บำรุงรักษาส่วนต่างๆของต้นที่มีสภาพทรุดโทรมนะครับเนื่องจากธาตุสารอาหารในดินที่อยู่ในกระถางเนี้ย ลดน้อยลงนะครับก็เอาดินพวกนี้ไปเสริมเติมแต่งนะครับหลังจากใส่แล้วก็เหมือนติดเทอร์โบนะครับส่วนต่างๆเนี่ยก็จะคืนกลับมาสู่สภาพเดิมเหมือนเดิมนะครับ